ในพุทธกาลครั้งหนึ่งได้เกิดเหตุร้าวฉานแตกสามัคคีถึงขั้นกรียุคขึ้นระหว่างหมู่พระญาติของพระพุทธเจ้า เหตุปัจจัยนั้นคือการแย่งน้ำในแม่น้ำโรหิณีที่พระอานนท์ตักถวายในห้วงเวลาก่อนเสด็จปรินิพพาน แม่น้ำสำคัญสายนี้เป็นพรมแดนกั้นกลางระหว่างนครกบิลพัสและเทวทหะ ฤดูแล้งครานั้นบันดาลให้สายน้ำเหือดแห้งจนทำการเกษตรไม่ได้การยื้อแย่งกักกันเอาน้ำเป็นของตนก็เลยเกิดขึ้นตามกมลสันดานของปุถุชน
ในแม่น้ำนี้ต้องเป็นของพวกเรา เฝ้าไว้ อย่าให้คนฟากโน้นมาตักน้ำไม่เชียวนะ
ความแตกแยกครั้งนี้ต่อมาก็บานปลายกลายเป็นการยกทัพเข้ามาประจันหน้ากันของนครฝ่ายพระพุทธบิดาและนครของพระพุทธมารดา
เตือนกันดีๆไม่ได้ผลก็คงมีแต่สงครามเท่านั้นแหละที่จะใช้ตัดสินได้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของน้ำในแม่น้ำโรหิณี
ความร้อนแรงแห่งอากาศธาตุยามนั้นมิอาจแล้งและร้อนเท่าจิตใจมนุษย์ผู้มากด้วยทิฐิมุ่งแต่จะเอาชนะกัน
หากฝ่ายโน้นมันกล้ายกทัพมาทางฝ่ายเราก็พร้อมจะยกทัพไปเหมือนกันเนี่ยดูซิว่าใครจะชนะ <laughs> ลองดูลองดู
จากนั้นสัญญาณนัดหมายการฆ่าฟันก็พลันปะทุขึ้นโดยมิได้มีใครเห็นแก่ความสุขของชาวประชาและสมณชีพราหมณ์
ทหารทุกคนจงฟังเรา สู้ยิบตาอย่าให้แพ้อย่างเด็ดขาดอย่างไรเสียทัพของเราก็ต้องชนะ <laughs>
พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะนั้นประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทางตะวันตกเฉียงใต้ของสมรภูมิความขัดแย้งนั้นทรงทราบถึงความพินาศอันใกล้จะเกิดขึ้นจากข่ายพระญาณ ด้วยความเมตตาทรงห่วงใยพระองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์ประทับบนเมฆบัลลังก์เปล่งรัศมีสีขาวให้พระญาติทั้งหลายสลดใจแล้วเสด็จลงประทับยังพื้นดินฝั่งแม่น้ำตรัสแก่กองทัพทั้งสอง มหาบพิตรทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นญาติควรสมัครสมานร่วมใจกัน เพราะเมื่อเราทั้งหลายยิ่งสามัคคีกันมากเพียงไร หมู่ปัจจามิตรย่อมไม่มีโอกาสทำลายพวกเราได้ แม้กาลก่อนต้นไม้ทั้งหลายยังเคยพ้นอาตภัยรุกรานด้วยการเกี่ยวพันอยู่ใกล้กันจนลมไม่อาจโค่นได้มาแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอบรมเหล่าพระญาติด้วยอัฏฐารุกธรรมชาดกดังนี้ ย้อนเวลากลับไปนานหลายกัป ณ ห้วงหาวดาวดึงส์อันมีชาวเทพสถิตอยู่นั้น ครั้งที่ท้าวเวสสวรรณที่ทรงอุบัติขึ้นพระองค์แรกต้องไปจุติ อสุรเทพที่ท้าวสักกเทวราชทรงมีพระบัญชาตั้งให้เป็นท้าวเวสสวรรณองค์ใหม่ก็อุบัติขึ้นทดแทน
จงสำเร็จกิจทุกประการเถิดอสูรเทพเวสสวรรณจะสงเคราะห์มวลมนุษย์ข้างล่างด้วยสิ่งใดก็จงสำเร็จเถิด
ข้าพระองค์อยากเห็นมนุษย์โลกลมเย็น มีพันธุ์พฤกษายืนต้นเต็มป่าพระเจ้าข้า
เช่นนั้นก็ขอให้ท่านได้ดังประสงค์เถิด
เมื่อรับพรจากมหาเทพสักกราชแล้ว วันหนึ่งท้าวเวสสวรรณก็ชุมนุมเหล่าเทพบุตรที่ถึงคราวไปจุติ
เบื้องบนเห็นชอบกับเราแล้ว ให้คุ้มครองไม้ใหญ่ในโลกมนุษย์นับเป็นโอกาสดีของท่านแล้ว พวกท่านจงพากันลงไปจับจองต้นไม้สิงสถิตอยู่ และคุ้มครองดูแลเป็นวิมานของท่านเถิด พาราณสีกว้างใหญ่มีป่าไม้กว้างขวางนัก
เมื่อเหล่าเทพบุตรทั้งหลายมองลงไปจากริมวิมานก็เกิดเหตุแยกความคิดต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งขึ้น
ทางอันปลอดภัยก็คือ เราต้องอยู่กันในป่านอกเมือง นอกจากจะสงบวิเวกดีแล้ว ยังสถิตอยู่ใกล้ชิดกันอีกด้วย
นั่นสินะ อยู่ด้วยกันใกล้ๆ กันเกิดเหตุอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้นะ
แต่เราไม่คิดอย่างนั้นนะทางอันสะดวกสบายคือที่พวกเราควรจะไปอยู่เราต้องสถิตอยู่ใกล้กับมนุษย์เมื่อมีงานบุญเช่นบวงสรวงเราจะได้กินเครื่องเซ่นบ่อยๆใครอยากสบายอิ่มตลอดปีตลอดชาติก็มาอยู่กับเรา
นั่นสินะ เราจะไปอยู่ในป่ากันทำไม มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดแล้ว มนุษย์ที่ไหนจะนำของมาเซ่นไหว้ไปให้เรา
เอาเถิดเอาเถิดแล้วแต่ความชอบแล้วกัน ใครอยากจะเป็นลุกเทวดาสิงอยู่ในต้นไม้รักษาป่าก็ไปทางโน้นแต่บอกไว้ก่อนเลยนะต้นไม้ในเมืองมันมีน้อยเกิดเปลี่ยนใจทีหลังอาจจะไม่มีที่อยู่ได้นะ <laughs>
เมื่อประตูสวรรค์เปิดเหล่าเทพบุตรที่ถึงวาระจุติใหม่ก็ลอยเลื่อนลงมาจากวิมานอย่างมากมายสู่หิมวันตภูมิเพื่อเป็นรุกขเทวดาคอยพิทักษ์รักษาป่าไม้ เป็นป่าใหญ่อันเต็มไปด้วยไม้ยืนต้นเป็นกลุ่มชิดติดกันเหมือนพี่น้องหรือญาติสนิทร่วมครอบครัวแตกใบให้ความชุ่มชื่นแก่โลกอย่างสมบูรณ์ ป่าหิมวันอันอยู่นอกเขตคามแห่งพาราณสีแห่งนี้มีเทพารักษ์ผู้ทรงธรรมดูแลอยู่ หลักธรรมข้อหนึ่งที่ท่านรักษาไว้เสมอคือการสมานฉันท์ของญาติมิตร
พี่น้องเอ๋ย พวกเราอย่าได้ทะนงตนว่ามีบ้านหลังใหญ่อันแข็งแรง อุดมสมบูรณ์เฉพาะตน โดยไม่หวังพึ่งน้องและพี่คนอื่นอีก แล้วมิได้รักษาน้ำใจกัน อันเป็นเหตุให้ห่างเหินมิได้เป็นหนึ่งเดียว อันความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ต้องรู้กลืนกล้ำ รู้ผิด รู้ให้อภัย และสมานฉันท์ให้ได้เหมือนกิ่งไม้มัดนี้ จะมีใครมาหักทำลายหาได้ไม่ เพราะเกาะกันแน่นเป็นก้อนใหญ่ แต่หากแตกแยกกันเช่นนี้ไซ ยามมีปัญหาก็มิอาจช่วยตัวเองได้ ย่อมพ่ายแพ้ต่อภัยง่ายได้
รุกขเทวดาทั้งหลายต่างมีจิตเป็นกุศล ล้วนสมานฉันท์สามัคคีอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ บำเพ็ญตบะสร้างสมบารมีกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้น
เราอยู่ด้วยกันมากมาย อันตรายใดๆเนี่ยก็คงจะก้ำกายได้ยาก อย่างนี้ก็ยิ่งมีความสุข หันไปทางไหนก็มีแต่พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้น
ส่วนเทวบุตรผู้เลือกทางสบายก็พากันข้ามป่าหิมพานต์เข้าสู่พาราณสีเขตเมืองซึ่งมีต้นไม้อยู่ห่างๆกัน
เลือกเข้าอาศัยสถิตได้เลยพี่น้อง แต่ละต้นน่ะทิ้งระยะกันดีๆล่ะ จะได้ไม่ต้องแย่งเครื่องเซ่นกัน
เทวบุตรผู้รักความสบายและยังติดยึดต่อลาภสักการะก็พากันสถิตในต้นไม้บ้างพุ่มไม้บ้างกอไผ่บ้างตามใจชอบและอยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องเซ่นกราบไหว้จากชาวบ้าน ต่อมาไม่นานอากาศเริ่มผิดปกติสัตว์ป่าพากันหลบลี้หนีหายใบไม้หดหู่ลู่ใบชี้ลงพื้นดิน เทพารักษ์รุกขเทวดาในป่าใหญ่ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสัญญาณนั้น
อย่าได้ประมาทพี่น้องเอ๋ย จงแกว่งกิ่งเกาะเกี่ยวกันให้แน่นหนา รอสู้ภัยอันจะมาถึงเถิด
ไม่นานต่อมาภาวะวิปริตก็กลายเป็นมหันตภัย มีพายุหนักเกิดขึ้นทั่วไปทั้งป่าใหญ่และในมหานคร ต้นไม้ใหญ่น้อยในพระนครซึ่งมักขึ้นอยู่โดดเดี่ยวไม่เกาะเกี่ยวพึ่งพากันก็ถอนรากล้มลงพินาศสิ้น รุกขเทวดากลุ่มสบายก็พากันอพยพหนีตายเข้าป่าเรียกหาญาติพี่น้องที่ตนแยกทางมาอีกครั้ง
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยพี่ใหญ่ช่วยน้องๆด้วย ต่อไปเนี้ยน้องๆอ่ะไม่คิดจะแยกไปไหนอีกแล้ว โอ้ยพายุนี้รุนแรงเหลือเกิน น้องไร้ซึ่งที่อยู่กันแล้ว พี่เอ๋ยช่วยน้องด้วยเถิดโอ้ย ไม่มีที่จะอยู่แล้ว
มาเถิดน้องรัก เรามาอยู่ด้วยกัน เมื่อเจ้าเดือดร้อน พี่ย่อมช่วยเจ้าเสมอ ที่ผ่านมาก็ให้ถือเป็นบทเรียน ต้นไม้แม้ต้นใหญ่เพียงใด แต่หากยืนอยู่เพียงต้นไม้ ไร้ญาติมิตรข้างเคียง ก็ไม่ต่างอะไรกับเศษไม้พังๆเพียงท่อนเดียวหรอก เจ้ามาอยู่นี่ให้สบายเถิด ที่นี่น่ะยังมีต้นไม้ให้พี่น้องอยู่อาศัย บำเพ็ญความดีอีกมากมายนัก อันหมู่ญาตินั้นน่ะ นับแต่สี่คนนับว่ามาก แม้ยิ่งกว่านั้นนับร้อยพัน ชื่อว่ามากมูล ศัตรูหมู่อมิตรจะกำจัดมิได้เลย
นับแต่กาลในกัปนั้น แม้เวลาผ่านพ้นนานเท่าใด ต้นไม้ใหญ่ก็ยังมีรุกขเทวดาสถิตอยู่เสมอ ผู้ตัดไม้ทำลายป่าย่อมเสมือนทำลายที่สถิตอาศัยของเทวดา ย่อมหาความเจริญไม่ได้ พุทธกาลสมัยนั้น ปวงเทพบุตรกำเนิดเป็นพุทธบริษัท หัวหน้ารุกขเทวดาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า